สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันกันนะคะ วันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียง발음 발음 연습 การฝึกทางด้านของการออกเสียงนะคะ อันนี้คือเท่าที่ครูได้ยินจากนักเรียนเนาะ เอ๊ะ หนูก็อ่านได้แล้วนะคะ แต่เวลาพูดกับคนเกาหลีแล้วเขาฟังเราไม่รู้เรื่อง อันนั้นเนี่ยเป็นครูว่านะคะ สาเหตุหนึ่งก็คือการออกเสียงที่ไม่ถูกต้อง การโยงเสียงที่ไม่ถูกต้อง โอเคไหมคะ อันนี้ครูขอให้เครดิตก่อนนะคะ อันนี้ตัวอย่างเนี่ยจะมาจากของมาจากหนังสือของมหาวิทยาลัยโซล ภาษาศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยโซลนะคะ เล่มหนึ่ง เล่มเบื้องต้นนะคะ โอเค มาฝึกกันเลยค่ะ อันแรก อย่างเช่นอันนี้ 선생님이에요 선생님이에요 เวลาออกเสียงนักเรียนจะต้องดึงตัวสะกดตัวนี้ค่ะ ที่มาคู่กันกับตัวสระ เราไม่ออกเสียงว่า 선생님이에요 โอเคไหมคะ ต้องออกเสียงเป็น 선생님이에요 선생님이에요 ออกเสียงยังไงเอ่ย ซอน เวลาที่ครูเขียนแบบนี้นะคะ แสดงว่าเป็นการออกเสียงนะคะ ซอน คือเวลาดูในพจนานุกรมก็เหมือนกัน ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้คือการออกเสียง เขียนแบบนี้แต่ออกเสียงแบบนี้ โอเคไหมคะ ซอนเซง นีมี เอโอ โอเคไหมคะ 선생님이에요 อันนี้ต้องดึงขึ้นมา ตัวสะกดตัวนี้ต้องดึงขึ้นมาเป็นพยัญชนะต้นของตัว เอโอ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวสระอันต่อไป โอเคไหมคะ อย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกัน เชกเราไม่ออกเสียงว่าเช็คอึล โอเคไหมคะ ออกเสียงว่าเชก เช เช ตัวสะกดตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เชกล เชกล ออกเสียงแบบนี้นะคะ เชกล โอเค ลองฟังดู ลองฟังดูก่อนรอบแรกนะคะ
들어보세요. 일. 선생님이에요. 이. 책을.
ลองฟังอีกรอบแล้วนักเรียนพูดตามนะคะ
들어보세요. 일. 선생님이에요. 이. 책을.
โอเค อย่าลืมตัวนี้นะคะ เชกเช่ที่มีลมออก โอเคไหมคะ ออกเสียงตัวนี้ให้มีลมออกนะคะ เชกโอเค อีกทีค่ะ พูดตามอีกทีนะคะ
들어보세요. 일. 선생님이에요.
이 책을
โอเค มาดูอีกตัวอย่างนึงค่ะ อืม โทษที อันนี้ 저는 독일 사람이에요 อันนี้ 독일 ที่แปลว่า แปลว่าคนเยอรมัน โอเคไหมคะ 독일 독일 โท กิล ดึงตัวสะกดตัวนี้ขึ้นมาเป็นพยัญชนะต้นนะคะ โทกิล ออกเสียงแบบนี้ค่ะ โทกิล 저는 독일 사람이에요 อันนี้เหมือนกับเมื่อกี้นะคะ 사람이에요. 우산이 있어요. 우산이 있어요. ออกเสียงแบบนี้ค่ะ อูซา โอเคไหมคะ 우산이 우산이 있어요. 있어요. 우산이 있어요. 어디에서 밥을 먹어요? 어디에서 밥을 먹어요? 밥을 밥을 โอเคไหมคะ 밥을 먹어요. 먹어요. 어디에서 밥을 먹어요? 먹어요. 먹어요 เพราะนี้เป็นตัวเป็นคำถามนะคะ ขึ้นเสียงสูง 먹어요 ไม่หมก หมกกอยอะไรเงี้ยเนาะ คือหมกกอยคนก็ฟังรู้เรื่องแต่ให้ถูกต้องคือ먹어요. 밥을 먹어요. 어디에서 밥을 먹어요? 집에서 밥을 먹어요. 집에서 먹어요. โอเค 집에서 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 먹어요. โอเคไหมคะ 먹어요 เหมือนตัวนี้เนาะ 집에서 집에서 먹어요. โอเค 한국어 책을 읽어요. 한국어 한국어 ออกเสียงแบบนี้นะคะ 한국어 책을 읽어요 คำว่า 읽어요 ออกเสียงยังไงเอ่ย ถ้ามีตัวสะกดสองตัว ตัวแรกเหลือไว้นะคะ เหลือไว้กับตรงนี้ il ตัวสะกดตัวที่สองดึงขึ้นมาค่ะ ยืมมาเป็นตัวพยัญชนะต้นให้กับสระ 읽어요 한국어 책을 읽어요. 한국어 책을 읽어요. ขึ้นเสียงสูงเป็นคำถาม 아니요. 일본어 책을 읽어요. 일본어 일 แปลว่าภาษาญี่ปุ่น อ่านภาษาเกาหลี อ่านหนังสือภาษาเกาหลีหรอ ไม่ใช่ อ่านภาษาญี่ปุ่น 일본어 일본 ที่แปลว่าญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใส่อเข้าไปแปลว่าภาษา 일본어 อันนี้ออกเสียงเป็นอย่างนี้ค่ะ 일본어 โทษทีอืม 일본어 โอเคไหมคะ ออกเสียงอย่างนี้นะคะ 일본어 책을 읽어요 โอเค ลองฟังนะคะ
잘 듣고 따라해 보세요. 일. 저는 독일 사람이에요. 이.
우산이 있어요?
삼. 어디에서 밥을 먹어요?
집에서 먹어요.
사. 한국어 책을 읽어요?
아니요. 일본어 책을 읽어요.
ลองพูดตามนะคะ
잘 듣고 따라해 보세요. 일. 저는 독일 사람이에요. 이.
우산이 있어요?
삼. 어디에서 밥을 먹어요?
집에서 먹어요.
사. 한국어 책을 읽어요?
아니요. 일본어 책을 읽어요.
อันนี้ยาวหน่อย ให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ อ่านตามนะคะ พูดตามค่ะ
잘 듣고 따라해 보세요. 일. 저는 독일 사람이에요. 이.
우산이 있어요?
삼. 어디에서 밥을 먹어요?
집에서 먹어요.
사. 한국어 책을 읽어요?
아니요. 일본어 책을 읽어요.
โอเคค่ะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ กับเรียนภาษากับเรียนภาษาเกาหลีกับครูซัน สวัสดีค่ะ